นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้ไป เป็นโอกาสฟังธรรม เป็นโอกาสที่เราจะได้นั่งสมาธิภาวนากัน การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งอกตั้งใจ รวมกำลังจิตใจเข้ามาภายใน ไม่ให้จิตใจเราแส่สายไปตามร้อนหนาวภายนอก เรื่องคนอื่นผู้อื่น ไม่ต้องเกี่ยว เมื่อเรานั่งเรียบร้อยหลับตาแล้วก็ตั้งใจระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพระศรีรัตนตรัยทั้งหมดทั้งมวลก็ให้รวมเข้ามาสู่จิตใจของเราที่นั่งภาวนาพุทโธพุทโธอยู่นี่ ตัวเราใจเราอยู่ในที่นี้ไม่ต้องไปที่อื่น สิ่งนั้นก็คือจิตดวงผู้รู้มีอยู่ในกายในจิตของเราทุกคน ให้รวมกำลังจิตใจอันนี้เข้ามาตั้งมาสงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียว อะไรสู้ใจของเราไม่ได้ใจของเราทุกคนนั่นแหละ เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าเรายิ่งภาวนาทำใจให้สงบแน่วแน่มั่นคงได้ดีเท่าไร ชื่อว่าเป็นผู้ไม่จน ภาวนาพุทโธอยู่ในใจไม่จนใจ จนสิ่งภายนอกไม่สำคัญจิตใจเราไม่จน ภาวนาพุทโธได้ทุกลมหายใจ จนเลิกละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในใจนี้ให้หมดสิ้นไป <coughs> นั่นแหละสำคัญ ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเปตาโลกโลกใดก็ตามให้ชื่อว่าโลกที่มีดวงจิตดวงวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายอยู่อาศัย ให้พากันรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่น ไม่ต้องไปลุ่มหลงมัวเมาตามเรื่องราวภายนอก รูปขันธ์ร่างกายของเรานั่งที่นี่ภาวนาพุทโธอยู่ที่นี่ก็ให้จิตใจเย็นสบายในที่นี้ ไม่ต้องไปเป็นทุกข์เป็นร้อนกับเรื่องอดีตอนาคต แม้เราจะทำอะไรจะไปทางไหนจะอยู่อย่างไรเป็นเรื่องของวิบากขันธ์ คือรูปขันธ์ของคนเรายังมีอยู่ก็ต้องมีกิจกรรมการงานไม่เป็นบุญก็เป็นบาป แต่เวลานี้เป็นเวลารวมกำลังตั้งใจให้มั่นคง ไม่ให้หลงไหลหวั่นไหวไปตามโลกธรรม โลกธรรมมีอยู่แปดประการ โลกธรรมแปดประการมันกระทบกระเทือนจิตใจของคนเราและสัตว์โลกอยู่เสมอ ที่มันกระทบได้ก็เพราะยังมีความยึดถืออยู่ ถ้าไม่ยึดถือแล้วท่านว่า มันก็หลุดหลุยได้ทุกอย่างทุกประการ อย่ามีความยึดถือในเรื่องราวภายนอกอดีตอนาคต ให้รวมกำลังจิตใจเข้ามาอยู่ในปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ คือรูปกับใจรูปกับนามตัวตนของเราทุกคนนั่นแหละ อันรูปขันธ์นี้เป็นเรือนร่างของจิตใจ จิตใจมาเกิดในโลกนี้ก็มาอาศัยร่างกายอันนี้เป็นอยู่ เหมือนคนเราที่เกิดรูปกายมาแล้วจะต้องมีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัย กันลมกันฝนกันแดดกันภัยอันตราย ไม่ว่าจะเกิดจากคนจากสัตว์เกิดอะไรก็ตามถ้ามีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยกำบังป้องกันภัยแล้ว ส่วนมากก็ภัยอันตรายก็ไม่ค่อยจะถึง เพราะมีบ้านเรือนเป็นที่อยู่สบายแล้ว อะไรมาก็บ้านเรือนเป็นที่กำบัง คนเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่ง ก็ได้สารีระร่างกายอันนี้ครบทุกส่วนทุกประการแล้ว คนเราที่มีตาดีตาไม่บอดหูดีหูไม่หนวกจมูกดี ลิ้นดีกายดี ใจดีมันก็เท่านี้แหละ เมื่อเราได้ดีมาแล้วครบตามอาการสามสิบสองเป็นธรรมดาของรูปนามคนเราต้องมันก็แค่นี้ ทีนี้จะให้ดีขึ้นไปอีก ก็มีหลัก ทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนานี่คือว่าย่อเข้ามาให้มันสั้นให้มันน้อยคือทานการทำบุญให้ทานหนึ่งการรักษาศีลห้าศีลแปดขึ้นไปหนึ่ง การปฏิบัติภาวนาไม่ให้จิตใจเราไป ดีใจเสียใจตามอารมณ์ต่างๆตั้งใจให้มั่นพุทโธให้ดี พุทโธภายในไม่ใช่พุทโธภายนอกพุทโธภายนอกนั้นใครๆก็พุทโธได้ เด็กอมมือมันก็ว่าได้พุทโธพุทโธแต่มันไม่รู้ความหมาย ผู้ปฏิบัติให้รู้ความหมาย ตั้งใจให้ถูก ทำใจให้องอาจกล้าหาญไม่ต้องเป็นคนทุกข์ร้อนในใจ อันโลกธรรมนั้นความสรรเสริญเยินยอคนเราชอบแต่ว่าความติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีสีนั่นคนไม่ชอบ แล้วมันก็ได้เท่าๆกันนั่นแหละ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกสรรเสริญกับนินทามันก็เหมือนกับว่าเราหาบอยู่นั่นแหละ มีลาภเสื่อมลาภก็เป็นธรรมดาของโลก เวลามีลาภดีใจเวลาลาภเสื่อมหมดไปสิ้นไป ก็ไม่ดี ความจริงมันก็เท่าเก่านั่นแหละมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภมียศก็ต้องเสื่อมยศ จะไม่เสื่อมอย่างใดเป็นอันว่าอยู่ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกแล้วไม่ว่าวัตถุเล็กน้อยปรมาณูก็ตามใหญ่ที่สุด เท่ากับผืนแผ่นดินท้องมหาสมุทรท้องฟ้า ก็มีเกิดมีดับเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จะเอาแน่นอนไม่ได้ แน่นอนที่สุดก็คือจิตใจผู้รู้อยู่ภายในใจของเราอย่าได้หวั่นไหว ภาวนาในใจไว้นึกน้อมเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พระธรรมเป็นอารมณ์พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายเป็นอารมณ์ เอาทานศีลภาวนาที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นอารมณ์จิตใจก็ย่อมโล่งโปร่งเย็นสบายพุทโธอยู่ในดวงใจ ให้จิตใจเราเย็นสบายเหมือนอากาศในถ้ำผาปล่อง อากาศในถ้ำผาปล่องเวลานี้ไม่หนาวเกินไป เรียกว่าเย็นสบาย เมื่ออากาศเขาเย็นสบายใจเราเย็นสบายหรือไม่ถ้าใจไม่สบายก็รีบภาวนาเขา ไอ้เจ้าใจนี่มันคอยไปทุกข์ไปร้อนแทนผู้อื่น ไม่ได้มาพินิจพิจารณาธรรมกรรมฐานให้แน่นอน ถ้ามากำหนดธรรมกรรมฐานให้แน่นอนแล้วจิตใจจะได้เย็นตลอดวันเย็นตลอดคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ ในโลกนี้มีสุขก็มีทุกข์อย่างนี้แหละมีหนาวก็มีร้อนตามธรรมดาของโลกเพิ่นให้ชื่อว่าโลก มันเป็นทุกข์ นำความทุกข์ให้เกิดมีขึ้นมีรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่น ทางพ้นทุกข์คือทางจิตทางใจมารู้จักจิตใจรู้จักเอาใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่น ให้ใจรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในลักษณะสามอาการ คือหลักอนิจจังหลักทุกขังหลักอนัตตา เป็นของมีอยู่ประจำในโลกเหล่านี้แหละ ขึ้นชื่อว่าโลกไม่ว่าอยู่ที่ไหน ภพใดชาติใดก็ตาม ก็ตกอยู่ในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลา เหตุนั้นใจที่ภาวนาอยู่เพียรเพ่งอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในจิต จนเห็นว่ารูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลตัวเราตัวเขานี้ ไม่มีสิ่งใดจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืน มีเกิดขึ้นก็ ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้แหละ ดูแต่มนุษย์คนเราที่เราเห็นกันอยู่ในโลกสมัยนี้เวลานี้วันนี้คืนนี้แหละ มันก็ชั่วระยะหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ถ้ามันเกิดได้มันก็ตายได้ เกิดได้มันก็ดับได้ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุไม่มีจิตใจครองก็ตามมันก็เกิดดับอยู่ตามหน้าที่นั่นเอง ยิ่งเมื่อมีจิตวิญญาณครองอยู่ในร่างกายสังขารอย่างมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ก็ย่อมมีความทุกข์เพราะว่า เมื่อมันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา มันก็ย่อมได้รับผล หรือสุขเวทนาสบายก็ได้รับผลในนี้แหละ